เบลล่า สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนค่ะ กับบรรยากาศตอนสายๆ จ้า มื้อนี้ท้องฟ้าครึ้มค่ะ เอบี้จะไปหาเก็บผักเก็บหญ้าค่ะพี่น้องจ้า ดอกมงดอกไม้กะบาน ว่าสิตัดมาใส่แจกันค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ดอกกุหลาบเพิ่นมักอากาศหนาวเนาะพี่น้อง อะ มา มา เบลล่า เบลล่าก็ย่างตามตูดอยู่ <laughs> เบิ่ง เอ้า เกือกไปแล้วนั่น นอนเกือก นอนกลิ้ง เอ๊ะ อยากให้เล่นด้วยบ่ เดี๋ยวแม่จะไปเก็บผัก มื้อนี้ว่าสิเก็บผักน้ำเต้าพี่น้อง งามคักงามแน่ แล้วก็เก็บดอกไม้จ้ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เนี่ย ดอกใบน้ำเต้าของ Ammy เนาะจ้ะเนาะ พอเก็บพอแกงแล้ว แล้วก็สิพาไปเก็บกุหลาบค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งค่ะ โอ้ย งามคักงามแน่ค่ะ ส่องอยู่นี่แหละค่ะ กับบรรยากาศตอนสายๆ ค่ะพี่น้อง นี่ สามีไปซื้อของมาค่ะพี่น้อง โอ้ย งามหลาย สามีกับแม่ย่า ป้าไปเก็บผักนำกันจ้า จ้า มาเก็บกันเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ว่าสิเอาไปลวกกินกับขนมจีนค่ะ Ammy ก็สิตัดเอาสั้นๆ เด็ดเอาเลยค่ะ เพราะว่าคันเอากรรไกรก็บ่มีมือถือกรรไกรเนาะค่ะเนาะ เอาจั่งซี้ล่ะ โอ้ย งามหลายพี่น้อง หม่องเก่าหม่องเดิมค่ะ เด็ดแล้วก็แตกใหม่ เด็ดแล้วก็แตกใหม่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นมักอากาศหนาวเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ความสุขค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ผักหญ้าปลูกเองเนาะค่ะเนาะ ซื้อเขาก็แพง แล้วก็บ่มีคือว่านั่นล่ะ ต้องได้ไปร้านจีนร้านอาบังค่ะ เนี่ย สดๆ จากสวนค่ะ ความสุข เพีย ได้สามสี่ยอดแล้ว ไปเก็บทางนี้อีก เก็บไปแกงกะแซ่บค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่อยากกินแกง เพราะว่าเฮ็ดน้ำยาขนมจีนก็เลยสิกินกับขนมจีนค่ะ ยอดอวบๆ โอ้ย เนี่ย ทางพี้กะหมากแก่แล้วพี่น้อง เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ หนึ่งลูกสองลูกเนาะค่ะ ปีนี้เบิ่งค่ะ แต่ว่าเม็ดของปีก่อนก็มีอยู่ ก็เลยบ่เอาไว้หลายค่ะ เนี่ย โอเค แค่นี้ก็พอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บกุหลาบนำกันจ้ะบัดนี้ เก็บกุหลาบสวยๆ เลย เอาไปใส่แจกันค่ะ มันหลาย เพีย ดอกกุหลาบพันธุ์นี่ ดอกหลายหลายจ้ะ ปลูกเทื่อเดียวเนาะ Ammy ปลูกจากกิ่งเด้อค่ะ เนี่ย ออกดอกหลายขนาดเลย สิได้ตัดกลับบ้านเฮาอยู่ คันได้กลับบ้านค่ะพี่น้อง ตัด โอ้ย หอมค่ะพี่น้อง นี่ดอกตุ่มๆ จั่งซี้ โอ้ย โอ้ย หล่น บ่เป็นหยัง ถ่ายคลิปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีไผอาจถือกล้องให้ <laughs> ก็ต้องเข้าใจเด้อค่ะ หมุนไปหมุนมาก็อย่าว่ากันเนาะ ขอโทษขออภัย นี่นะคะ เฮ็ดคลิปเลาะบ้าน อันนี้เป็นสีชมพู หรือว่าสีอิหยังเพิ่นเอิ้น สีส้มวะ มันดอกตูมเดี๋ยวไปเอาที่บ้าน นี่ Ammy มักสีชมพูแม่นแล้ว อันนี้สีชมพูสวยๆ เนี่ย ออกก็สิออกเป็นช่อพี่น้อง นี่ต้นเดียว โอ้ย บัดออกดอกรส เบิ่งค่ะพี่น้องจ้า นี่ สวยงามค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ Ammy สิตัดกิ่งนี่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะมีกลิ่นหอมจักหน่อย ใส่แจกันมื้อละเล็กมื้อละน้อยเติมความสุขค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ มื้อนี้ก็พามาเก็บผักเก็บหญ้ากับชมดอกไม้เนาะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันเด้อจ้าเด้อ จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ขนมจีนน้ำยาของ Ammy ก็แล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ น้ำยาตีนไก่แซ่บๆ จ้ะ กินกับถั่วงอก กับลวกผักยอดน้ำเต้าเนาะพี่น้องเนาะ ไปเก็บมาเมื่อกี้กินสดๆ ใบอีตู่สดๆ เข้ากันดีดีจ้ะ มาจ้า มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้อาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปกิน ก็พามาเบิ่งจักหน่อยค่ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ